ใครบอกว่าเริ่มลงทุนเป็นเรื่องยากครับ ก็จริง เพราะว่าเราต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนลงทุนครับ ทางเลือกหนึ่งนะครับที่นักลงทุนให้ความสนใจก็คือการลงทุนในกองทุนรวม เพราะเข้าถึงได้ง่ายและสามารถกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่าการลงทุนในสินทรัพย์ชนิดเดียว อีกทั้งนะครับยังมีมืออาชีพคอยดูแลเงินลงทุนให้ด้วย และจะบอกเดี๋ยวนี้ครับเราก็สามารถเริ่มลงทุนได้ง่ายๆผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพได้แล้วนะครับ วิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เปิดแอปธนาคารกรุงเทพเลือกเมนูการลงทุนและกดไปที่กองทุนรวม ต่อไปก็เลือกเปิดบัญชีใหม่ได้เลย กรอกข้อมูลของตัวเองนะครับ เลือกบัญชีเงินฝากเพื่อรับเงินปันผลหรือเงินคืน พร้อมกับเลือกช่องทางการรับเอกสาร เสร็จแล้วทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุน ยืนยันตัวตนเพื่อความปลอดภัย จากนั้นระบบจะแสดงผลการเปิดบัญชีกองทุน เมื่อระบบแสดงผลการเปิดบัญชีกองทุนเสร็จเรียบร้อย เลือกซื้อกองทุนที่เหมาะสมกับระดับการยอมรับความเสี่ยงของเรา และทำตามขั้นตอนได้เลย ลงทุนได้ง่ายๆ ผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพได้แล้ว และสำหรับใครนะครับที่เปิดบัญชีและซื้อกองทุนผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพระหว่างวันที่ 2 มกราคมปี 67 ถึง 30 ธันวาคมปี 67 รับฟรีนะครับ Starbucks e คูปองมูลค่า 100 บาท เผื่อไว้เติมพลังตอนลงทุนได้ แต่ยังไม่หมดนะครับ ถ้าคุณลงทุนกองทุนรวม RMF SSF หรือว่าไทย ESG ตั้งแต่ 5 ครั้งขึ้นไป รวม 200,000 บาทขึ้นไป ผ่านช่องทางเหล่านี้ ก็จะได้รับ Starbucks e คูปองเพิ่มอีก 400 บาทต่อท่านด้วยนะครับ episode หน้าครับ เราจะเอาข้อมูลอะไรมาแชร์กันอีก ฝากกดหัวใจกด Like กด Follow ไว้ด้วยครับผม